เปิดวาร์ปผู้ใหญ่น้ำผู้ใหญ่บ้านคนสวยแห่งนครปฐมด้วยวัยเพียง 30 ปี โซเชียลฮือฮากระหน่ำแชร์รูปและคลิปของผู้ใหญ่น้ำ พัชรณัฐ จรดล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ซึ่งกำลังโด่งดังใน TikTok เพราะนอกจากหน้าตาที่สวยงามแล้วความสามารถนั้นยังไม่เป็นรองใคร ด้วยวัยเพียง 30 ปีก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว เรียกได้ว่านอกจากความสวย ยังพกความสามารถมาแบบจัดเต็ม ครองใจลูกบ้านได้อยู่หมัด โดยผู้ใหญ่น้ำได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังได้รับการประดับขีด และมอบหนังสือแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านอย่างเป็นทางการ แต่จริงๆ แล้วผู้ใหญ่น้ำได้เริ่มทำงานในฐานะผู้ใหญ่บ้านมาสักพักแล้ว แต่เพราะโควิดจึงทำให้เพิ่งได้จัดพิธีแต่งตั้งขึ้น ซึ่งผู้ใหญ่น้ำได้ให้สัญญาว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุข และไม่ทอดทิ้งลูกบ้านทุกๆ คนอย่างแน่นอน วันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน พศ 2564 นายอำเภอประดับขีดและมอบหนังสือแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้าน ทำงานมานาน เพิ่งจะได้ประดับขีด เพราะโควิดเป็นเหตุ ผู้ใหญ่บ้านตัวน้อยๆคนนี้ไม่ขอสัญญา แต่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไม่ทอดทิ้งลูกบ้าน ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์เราจะก้าวไปด้วยกัน ให้สมกับที่ทุกคนไว้ใจ และเชื่อใจให้มารับตำแหน่งนี้ค่ะ ผู้ใหญ่พัชรณัฐ จรดล ผู้ใหญ่น้ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ